ตกใจหมดไอ้สัตว์
ตายหนึ่งตายหนึ่งระเบิด
ตายตายหนึ่งระเบิดระเบิดอีกหนึ่ง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูตายกูตายกูตาย
ตายเลยพี่
กูตายเฮ้ยเอ้ยอีกเยอะเลย
ตาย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาลง เป็นลาบูบู
ไปเขียนระเบิด3 เพชร
ว้า
บายรออะไรอ่ะ ขึ้นมาแล้วตีไม่ได้แล้วเว้ย ไม่ใช่
โอ้เกิดที่ตรงนี้กันวะเนี่ยมาเกิดไหนอ่ะวิ่งมาระเบิด
ไม่รู้ครับยิงตายหรือว่าน่าจะเกิดแทงนะครับ
มาเยอะหน่อยอ่ะผู้
ว้า
โอ้เกิดดินแดงครับ
มันตามปะ
ไม่ตามครับ
ต่อไม่ชื่นใจต่อไม่ชื่นใจว่ามันตามไหม
ไม่ตามไม่ตามมันก่อนไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งระเบิดอีกหนึ่ง
เล่นไปแล้ว อย่ากูเลย
ลุยลุย
ตายหนึ่งระเบิดอีกหนึ่ง
สวย
เก่งมาก
โอ้ย ยิงหน่อยดิ
หมดเซิร์ฟแล้วเนี่ย
หมดเซิร์ฟแล้วเนี่ย
โอ้โหเกือบตาย
ผมร่วง
ซื้อขายรหัส
ไม่เกรียนไม่เกรียนพี่โอนให้มันก่อนด้วย
ปกติล่วงปกติล่วงหนึ่ง ล่วงสองล่วงสองล่วงสอง ไปทีม ทีม ลุยหนึ่งทีม
เข้าหลายทางเกินเมื่อกี้ กำลังลงกำลังลง
ต่อไม้นอนเข้าไปตั้งของตัว
เกิดตามหลังมาตัวหนึ่งแคนข้างใน ไปดี
การอยู่คนเดียว ยังไม่ชิน เข้าไปแล้ว
ข้างหลัง
โอ้โหไม่น่าเปิดโผล่เลยเฮียเกือบตายข้างหน้าเห็นไหมตอนสองตัวข้างหน้ามึงอะ
ไม่ข้างหลังข้างหลังเกิด สองตัวเลย
โอ้ไวดี เอาตัวหลังเลย
ลุยหนึ่งลุยหนึ่ง ไปเลย
โอ้ย มาดักนึกว่านี่ไม่มีสองตัวเลย ข้างรั้วระเบิดเต็มแล้วเก็บได้เลยดิเก็บ 3-4 ชิ้นหนึ่งมั้ง
ตาย
โฮลี่ดีกว่า หมดไหม
ยัง
ยื้อไว้กำลังเข้าไป
ตาย ตายสอง
โอ้ยเข้าอีก
ตายตายไม่เชิงตายหนึ่ง
พี่เกิดไปทันไหมเนี่ยเฮีย5-1ใช่ไหม
ใช่ ตายสองตายสองจะตาย จิกตายจิกตาย พี่อยากเข้าปะ
หนึ่งสองสาม คอนหน้าบ้านเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเรา
เดี๋ยวพี่ จิวจะตาย
ตาย
หัวตาย
โอ้ยเฮียนะไป
ตายสอง
ตายตายตาย
สวยสวยสวย
ยังวิ่งตามคอนทำเฮียอะไรเนี่ย ตายหนึ่ง ตายสอง
นี่ MI
User disconnected from your channel.
เดี๋ยวเขาดินนี้มากูส่งมาแล้ว
รอมาร์คทำอะไรอ่ะ
วอซีวอซี
เล่นเซิร์ฟไหนอ่ะ
ตัวแท้ตัวแท้
ตายพี่หมดหมด
เลยเกิดเก็บของดิสไปให้หมดเลย
เล่นลิมิตเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เขาดิสมาเดี๋ยวส่งดิสไปให้ มันเกิดตรงกูสองตัวเลยคอน เดี๋ยวกูตัดเองคอน
รีบเก็บอยู่ มาแล้ว ไม่ทันหรอพี่
ตายหนึ่งคอน
ตายตายหมด
เออ
ตายสอง
นี่มันตาย ตายไว้โชว์
เจ็บมากเลยพี่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้พี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมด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  เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งพี่มาแล้ว
โอ้ยเฮียเหลือตัวเดียว
โอ้ลงมาเติมแล้ว มันมีสี่ด้วยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้นั่นเน่าแล้วแคนมั้งตัวเนี้ยไอ้แปด
ไก่กาพี่ไก่กาไหวไหวชิวไหวชิว
ไอ้แปดอะคนละแคนแต่ไอ้เนี่ยลงมาอยู่บ้านแดงหน้ากูเนี่ย ได้ลงมาเติมเลยบอลปืนเปล่า
เติมดิโอ้โหถ้าไม่เติมไม่อิ่ม
ไอ้เอาปืนเปล่าลงมาเติมเลยมันวิ่งผ่านมานะ
แต่งเกมตัวเก่าตัวใหม่อ่ะ
ตาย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 
ลงมาลงมา
อีกตัวหนึ่งอยู่นะจะตาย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  ตายแล้วตายแล้วตายปะ
ไม่
โอ้ยพี่หลังเกิดเต็มเลยว่ะ
ตายปะ
ไม่
จะตาย
ปั๊มเล่นตัวชื่ออะไรอ่ะ
หมด ลงมาช่วยหน่อยดิโชค
เล่นแค่อะไรอ่ะ
แคนโอเอเดี๋ยวกูให้น้องจอยแคนหมดเลย หมด แป๊บนึงเก็บของขึ้นมือก่อนเดี๋ยวเจอ
โอ้ไอ้เฮ้ย ผมโดนพี่ผมเข้าไปไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ยมันเกิด
เดี๋ยวกูเล่นรอ
เติมคนน้อยจังวะ
เขามีดักซ้ายอยู่คน ขวาเข้าขวาสองตัว ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายตายปะ
ตายแล้วพี่
ตายแล้ว ตัวข้างล่างบ้านตัวหนึ่ง ข้างบ้านฝั่งนู้นอ่ะข้างหน้าเองอ่ะขวามือเจอ
ไม่ยิงกูล่า ตายหนึ่ง
ออกลงมาสองตัว
ตายสอง
ตายเข้า
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่ฝาบ นะครับ ตายหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เคาะห้องจอดให้ พี่เคาะห้องจอด
โอ้ยแม่เยอะเกินว่ะตรงเนี้ยเล่นไม่ได้ว่ะ
ห้องจอดให้พี่เคาะห้องจอดให้แป๊บเดียว
เฮ้ยมันมีแค่3 คนเองทำไมมัน เหมือนดูมันคุมได้ไงวะ มันตู้อ่ะทำไมบ้านฟ้าไม่ยิง
ตายหนึ่ง
ขอ stream ก่อนขอดู stream ก่อนมัน ดูดิมันวิ่งชิวกันเลยอ่ะ
แคนม่วงมา
ตายหนึ่ง ตายจะเต็มตายหนึ่ง
คอนหลังไม้หนึ่งหลังไม้หนึ่งคอนหลังไม้หนึ่ง วิ่งคู่กันมาเลยวิ่งคู่กันมาเลย
ตายตายตาย
คอนวิ่ง
พี่อยู่พี่เฟิร์ส ตายพี่ ตาย คอนเนี่ยปัญหาหลัก ตายพี่ตาย
เฮ้ยมันเกิดไปอีกคอน แดง97
เป็นไงโอ้โห
หน้าพี่หน้าพี่
ชิบหายแล้ว
หน้าพี่เลยวัยรุ่น
พี่รอโคไม่คอนนะ ตาย
สวยงามอุ้ยไอ้เหี้ยโดนเคาะอย่าเคาะกูไอ้หนู
ไม่ได้พี่ ตายอีก
ป่ะ
เย็นเย็น
คอนเดี๋ยวพี่มาหา
อยู่ซอยเลสอะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนบ้างอยากรู้
ซอยเลสสองตัว
คอนจะออกมาป่านะ
พอตาย เผื่อตะกาพี่ มาต้องช้าแล้ว
พี่วิ่งหมดรอกันดิ
จะตายพี่ ตายสัตว์
ตาย
ตายหนึ่งพี่
ข้างล่างหนึ่ง ตาย
หมด พี่ไปดักน้ำมันหน่อยพี่
หน้าเมืองเข้ามาอีกตัวหนึ่ง อยู่รถจี๊ปแล้วมาช่วยหน่อย
รถจิ๊บเลยเหรอ
เนี่ยต่อตรงพี่เนี่ย ตาย
สวย อิ่มว่าอิ่มว่า
ดีดิ
หนึ่ง
เกิดมาอีกแล้ว
พี่ซ้ายซ้าย ตายตายตาย
มึน
58 PK เป็นสปริงกำลังเข้า1ก่อ3ตอนยิงหลังให้
แคนอะไรพี่มันดักทีมมันแทง
58 ยิงมาพี่ยิงเนี่ยยิงไป ตายตายตายเราก่อ3เป็นสปริงขโมยเข้าแล้วพี่
เฮ้ยยิงลาดพี่อ่ะยิงลาดพี่อ่ะ
ขโมยอยู่เต็นสปริงนะ
โอเค
ตาย
ตอนนี้ตรงไหนนะเดี๋ยวไปดิสถูก
หน้าเมืองพี่ ตอนนี้อยู่หน้าเมืองเฮ้ยผมตายแล้ว
ตายตายตายพี่มันตาย
ไอ้มันกำลังเข้าเต็นท์แล้ว มันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อยู่ตรงศพผมอะตรงโล่ไม้แม่งลงตัวเปล่า IMI มันอยู่เต็นท์แรกแล้ว
ข้างบนเหรอ
อยู่บน เต็นท์อยู่บนเต็นท์ตรงบังเกอร์แล้วมันโดนตัวเปล่ารูด
ตายตาย
สวยไปมาบินกับไอ้โลนเข้าตัวเปล่าสองตัว
ตาย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสวย
ตาย
เหมือนมันจะมา
ตายตายหนึ่งพี่
ตายตัวหนึ่ง
ตายสองพี่ตายสอง
แต่สองแต่สอง
แม่นี่ก็
ใครตายวะเนี่ยเต็มเลยใต้บ้าน
ฟ้ามาช้าเล่าพี่
เออกูเล่นอยู่
ตายหนึ่งพี่วัด
มาแล้ว
ล็อกดีล็อกดีล็อกดี
ตาย ตัวตายขึ้นหน่อย ไฟฝั่งนั้นน่ะยิงได้ปะก็กะหรี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่เขาไม่ให้แป๊บ
เขาไหนเขาไหนเขาไหน
เย็นเดี๋ยวรอ
ตายคอน
ตาย
เดี๋ยว
หลังบ้านเดี๋ยวหลังต้นไม้ต้องให้แป๊บ
เอ้า
โดนหลังบ้านยิง
เขาดิพี่เขาดิ
คอนฝั่งนี้มา
คนไหนวะ
รั้วบ้านสองชั้นรั้วบ้านสองชั้นรั้วบ้านสองชั้น รั้วบ้านสองชั้นตัวหนึ่งนะน้องระวัง
โอ้ย โอ้กูตาย
ตายไอ้สัตว์
ไอ้มอนเก็บดิไปดิกูตายเหี้ย
เอ็นเทียไม่ใช่เหรอนะพี่ ใครเนี่ย
โอ้ยบังไม่เข้าลั่นเลยวะ
ลูกดูแม่ง รีบไปเหอะลูก
มอน ได้เก็บไปนะมอน แม่มึงได้เก็บไปนะเก็บลิฟต์ก่อนก็ได้
ใคร ตายระเบิดเห็นสี่
ข้างล่างตายปะมอน ตายปะไอ้มอน
ตายแล้วมาวินดำอ่ะหมดยังอ่ะข้างบน
หมดแล้วตรงกูหมดแล้ว เห็นสี่ตรงไหนวะ
เห็นสี่นั่นไงน่ะ
เห็นสี่ตัวนึง
จะตายลง
หน้าบ้านยิงฟรี ตาย
ไปดิปะ
ตายหนึ่ง
ข้างหน้าเราเต็มเลย โอ้อะบนอู่เต็มเลย
โอ้โอ้โอ้
ไม่มีสี่ยิงคนด้วย
เล่นนอกไปหินสีฮะ
เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่แล้วข้างหน้า ดูมันยิงอยู่ยิงอยู่ ไปครับนี่ขึ้นอีกทีเลย ทำตัวเนี่ย
ตายสอง
มันอยู่ข้างๆเราหมดเลย
ตายหนึ่งพี่ ตายสองตายสองหมดหมดหมด
เหี้ยอะไรไม่รู้
นะครับ ตายหนึ่งพี่เพียว
พี่ช่วยไม่ทัน
ตายสองพี่เพียว
เฮ้ยหน้าบ้านเข้าเต็มเลยหลังบ้านเข้าเต็มเลยข้างหน้า เฮ้ยเนี่ย มันต้องเปิดปิดต้องเปิดปิด
ไม่มีบังเกอร์ไม่มีบังเกอร์
คอนรอดได้ไหม
ตายตายหนึ่ง
ตายหนึ่งคอนตายหนึ่ง
ผมดิสนะผมดิสนะ
ครับผม
เดี๋ยวลงมาใหม่ตู้ผมอยู่หน้าเมืองนี่แหละ
มีโล่ไหมพี่มีโล่ไหม มาพี่ขออะไรก็ได้ เห็นป่ะ
หมดเลย
พี่เล่นไหมเนี่ย
ลงไปเล่นกับเขาดิเขาตั้งโล่เล่นกันอยู่
ไม่เล่นเหรอ
ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะเล่นพอเล่นได้อยู่ แต่ ก็ได้อยู่อ่ะแต่อย่าพลาดมันก็โดนมันได้
ครับ
เอา เฮ้ยเฮ้ยสวยจัดโอ้ยควาย
แล้ว
แล้วเมียไปด้วยปะเนี่ย
ไป
แล้วแฟนไม่ได้เรียนด้วยกันเหรอ
มอเดียวกันแต่คนละคณะ
คณะอะไรของเองอ่ะหมูกรอบ
ผมอยู่นานาชาติ
เฮ้ย ไรคอนอ่ะ
เลยนิเทศ
ชาวพวกไม่เรียนอ่ะ
เฮ้ยแหลก เฮ้ยไม่ตาย
กวางเลนเดียเฮีย
เฮ้ย
ไปอยู่กำลังเติมกำลังเติมกำลังเติม
อู้จะแตกคนหนึ่งเมื่อกี้
ร้านเลยร้านเลยร้านทุ่งสะดุ้งกี้เลย